โย่ ต่อกันครับ ผมเจอวิธีแก้ปัญหาแล้ว อันนี้เป็น solenoid lock แบบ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  แบบนี้ นี่ มันจะมีสองรุ่น อันนี้เป็นรุ่นแบบใช้ทั่วไปนะครับ มันจะมีรุ่น อ่าห้าเส้น กับ สองเส้น ถ้าเป็นสองเส้นก็จะมีแค่ฟ้ากับเขียวนะจำไม่ผิด นี่จ่ายไฟแค่ขั้วนี้ แล้วสลับข้างเอา แล้วก็มันก็จะดันดึง อันนี้มันไม่ได้ล็อกนะครับ มันสามารถใช้มือดึงได้ อ่ะ จุดตำแหน่งที่ผมติดก็คือ ติดร่วมกับแกนนี้ครับ เพราะว่าแกนนี้ มันทำงานกับตรงนี้ นี่ เห็นไหม อ่า แล้วก็ลงไปที่ตรงนี้ ผมก็เลยเจาะ เจาะรูตรงนี้ เห็นรูไหม เจาะแล้วก็เอาแกน แกนเนี้ยฝากเข้าไปด้วย แกนนี้ฝากเข้าไป แล้วก็ อ่า ตรงนี้ต้อง ต้องติดเป็นไกด์ เพราะว่าไอหัวตรงนี้มันคอนได้เห็นไหม ก็เลยจะเป็นไกด์ ถ้าไม่ติดไกด์มันจะ มันจะโยกไปแล้วมันจะงออย่างนี้ เดี๋ยวก็พัง แล้วก็จุดยึดครับ ผมยึดน็อตตรงนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ ตรงนี้จุดยึดตรงนี้นะ แต่ว่าติดติดแผ่นเพจเข้าไป เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ จุดยึดมันเป็นแบบนี้ นี่มันมีรูตรงนี้สองอัน แต่ตัวมันใหญ่ก็เลยหาที่ยากหน่อยนึง ถ้าติดตำแหน่งเนี้ย มันจะพ้นกระจก เห็นไหม ติดตำแหน่งอื่นไม่แน่ใจ แต่ตำแหน่งนี้พ้น โอเค ลองดู นี่นะ กรึบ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  เปิด เปิดนะ ปิด ป๊าด ใช้ได้แล้วเว้ย สวัสดีครับ